ป่วยทำไมไม่จำเป็น มีสามอย่างที่เราจะต้องลดละแล้วก็เลิก หนึ่ง แป้งขัดขาว สอง น้ำตาลสีขาว สาม เกลือสีขาว หนึ่ง การที่เราจะต้องลดแป้ง ที่เป็นสีขาว ข้าวสีขาว เปลี่ยนให้มาเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง ข้าวอะไรก็ได้ที่ไม่ถูกกระบวนการขัดให้เป็นสีขาว เพราะว่าวิตามินจะอยู่ในเปลือกข้าวที่เป็นอย่างเป็นข้าวกล้อง เปลือกข้าวใยอาหารจะอยู่ในนั้นเมื่อเราทานจะทำให้เราอิ่มแล้วก็วิตามินจะอยู่ในนั้น การทานขั้นแรกๆอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอร่อย มันจะไม่ค่อยนุ่ม แต่ว่าประโยชน์มีเยอะ เมื่อทานไปบ่อยๆแล้ว เดี๋ยวเราจะเคยชินไปเอง เราจะต้องฝึกทานข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่พวกนี้เพื่อประโยชน์ในการขับถ่ายของเราด้วยจะได้สุขภาพดี รสข้าวขัดขาวแป้งขัดขาว ถ้าจะเปลี่ยนไปเป็น ขนมปังก็ขอให้เป็นขนมปังโฮลวีตแทนนะคะ สอง น้ำตาลสีขาว น้ำตาลเมื่อเข้าไปในร่างกายแล้ว จะทำให้พลังงานเมื่อเราใช้ไม่หมด น้ำตาลจะเปลี่ยนเป็นพลังงานที่เป็นไขมันแทน แล้วจะทำให้ร่างกายเรารู้สึกว่ารู้เวลาทานเข้าไปกระปี้กระเป๋าแต่จริงๆ โทษของการทานน้ำตาลนั้นจะทำให้หน้าแก่มีหลายๆอย่างในกระบวนการการผลิตน้ำตาล จะทำให้เราสุขภาพไม่ดีเมื่อเราทานเข้าไป เราจะต้องเปลี่ยนมาเป็นหญ้าหวานหรือว่าสิ่งที่แทนน้ำตาล แต่ยังไงเราก็ต้อง อย่าทานมากเกินไปพลาดเป็นของหวานหรือว่าอะไรหวานๆ เมื่อทานเข้าไปแล้ว แม้จะเป็นน้ำผึ้งก็ทานมากๆก็ให้โทษได้เหมือนกัน สาม คือเกลือสีขาว เราจะต้องเปลี่ยนจากเกลือสีขาวมาเป็นเกลือสีชมพู เกลือสีดำก็ได้ ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็ให้ลด ค่อยๆลด ค่อยๆละ แล้วก็เปลี่ยนไปใช้เป็นเกลือฮิมาลายัน เกลือสีชมพู เกลือสีดำแทน เพื่อสุขภาพของเราทานอาหารให้เป็นประโยชน์ ครบทุกหมู่ ครบทุก เอ่อ ตั้งแต่ ข้าว แป้ง ผัก เกลือแร่ วิตามินต่างๆที่พวกเนื้อหมูเนื้อไก่นมเราก็ทานน้อยๆ แต่ก็ทานเท่าที่ร่างกายเราจะนำไปใช้ อย่าทานมากเกินไป อย่าทานอะไรที่มัน เอ่อ ที่ไม่ให้ สุขภาพร่างกายเราแย่ๆ อย่างเช่นพวกขนมหวาน พวก เอ่อ เอ่อ น้ำอัดลม อะไรประมาณนี้อย่างนี้ ยิ่งทานเข้าไปแล้วจะทำให้สุขภาพเราแย่ขึ้น เราจะต้องดูแลแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอเพื่อสุขภาพที่ดีของเราเลือกและดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ รักและเป็นห่วงทุกคนค่ะ